สวัสดีค่ะทุกคน Zanita Homecoming ค่ะช่วงนี้ก็เป็นกับขอนแก่นบ่อยๆหน่อยนะคะ part นี้ก็จะเป็น part สองแล้วของมัดรวมคาเฟ่และร้านอาหารนะคะ ของขอนแก่น January ใช่ไหมถึงจะชื่อ January ก็ลงกุมภานะคะ แต่ว่าเจนมาตอนปลายปลายๆของ January ไงสืบเนื่องจาก part หนึ่งใช่ไหมที่เพื่อนผ่าเข่านะคะ part นี้เราก็จะไปรับเพื่อนออมคนนี้นี่แหละแล้วก็ให้เพื่อนเลือกเลยว่าเพื่อนอยากจะไปคาเฟ่ไหน ประเด็นคือเพื่อนต้องทำสี่สิบส่วนเจนก็ต้องปั่นงาน <laughs> ก็เลยโอเคได้เลยนะ ไปด้วยกันไหมคะ ไปด้วยกันนะกันแล้วก็ไปด้วยกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ใครที่บินมาขอนแก่นนะคะ ไม่ว่าจะบินมาสายการบินไหน ขอนแก่นเนี่ยมีมาลงสี่สายการบินด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบินไทย แอร์เอเชีย ไลออนแอร์ หรือว่าจะเป็นเวียดเจ็ตค่ะ ทั้งสี่สายการบินเนี่ยก็จะเป็น bus gate หมดเลยนะคะ เพราะว่าสนามบินขอนแก่นเนี่ยเขาปิดปรับปรุงลานจอดเครื่องบินเดิมค่ะ แล้วก็เปิดให้บริการลานจอดเครื่องบินใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมและคาดว่าน่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางขอนแก่นมาช่วงนี้เนี่ยน้ำหนักของ Carry On เนี่ยอย่าหนักมากนะคะ เพราะเราต้องแบกขึ้นเครื่องขึ้นบัสเองค่ะ และร้านแรกของเราก็มาที่คาเฟ่ Hype Coffee นั่นเองค่ะ เป็นร้านที่แบบตกแต่งแบบสีขาวสีฟ้าดูสะอาดตามากเลยธีมเนี่ยก็ยังคงเป็นคริสต์มาสอยู่นะคะ แม้ว่าจะเป็นปลายเดือนมกราแล้ว prop ยังแน่นธีมยังใช่อยู่ สำหรับเมนูที่เจนสั่งนะคะ ก็คือ Biscoff Latte ค่ะ เป็นกาแฟเนาะแล้วก็มีใส่นม แล้วก็คุกกี้คาราเมลนะคะโลตัส Biscoff ด้วย น่ากินสุดๆไปเลย และนี่ก็คือเพื่อนออมค่ะ หน้าตาเคร่งเครียดการทำ thesis แบบสุดๆ เรามากินกาแฟกันดีกว่า
สั่งเหมือนกันซะงั้น ใช้หลอดผิดด้าน
นอกจากจะกาแฟดีแล้วเนี่ยคาราเมลก็ฉ่ำมาก นมก็คือแบบข้นแบบนัวสุด แก้วนี้ก็คือลงตัวคือถูกใจมากค่ะ
หนึ่งสองไปค่ะ เดี๋ยวไว้เป็นที่ระลึก ที่สิเสร็จสำหรับวันนี้
ซูชิ
<laughs> โอเค ค่อยๆเดิน จะไปกินข้าวกันต่อนะคะ ร้านเนื้อย่างเกาหลีร้านโปรดของเรานะคะ คือร้าน Sometime on a Sunday ไม่ใช่คาเฟ่แล้วนะ มันอะไรวะ Korean Barbecue
มันเคยเป็นคาเฟ่ด้วยเหรอนี่คือปริศนาธรรม
<laughs> คือแต่ก่อนร้านเนี้ย
มันเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆ แล้วก็ตอนเย็นอ่ะจะขายเนื้อย่างเป็นแบบ outdoor แต่ว่าเนื้อย่างอ่ะมันดังกว่าคาเฟ่ <laughs> เขาก็เลยย้ายร้านนะคะ น่าจะสองสามปีแล้ว อืม ย้ายร้านแล้วก็มาขาย บุฟเฟ่ต์เนื้อย่างเกาหลีอย่างเดียวเลย
ไปค่ะ หมูหนึ่งกิมจิแบบว่าเพิ่งออกจากปีหนึ่งจิ้มเกลือให้มาเหมือนประชด เกลือน้ำมันงา
ภูเขาเกลือ
เออ ให้มาประหนึ่งเป็นเป็นเจ้าของ เหมืองเกลือ เลิศ แต่เขาดองด้วย เกือบลืมพริกย่าง
Side dish อย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือต๊อกค่ะทุกคนเพราะมันนุ่มมันเด้งมันดึงมันดึงดีมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไข่ตุ๋นชีสค่ะไข่ตุ๋นเนี่ยรอให้มันสุกสักหน่อยแล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะพอเริ่มสุกแล้วชีสเริ่มละลายแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะให้สุกทั้งสองข้างเลย
いただきます ไข่ตุ๋นชีสอร่อยมาก แล้วคอมเมนต์
เมื่อกินเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ มีไอศครีมด้วยนะ ในแต่ละวันก็จะรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ ต้องมาลุ้นเอาแต่อร่อยทุกรสแน่นอน
ปิดท้ายด้วยไอติมสีพาสเทล มะม่วงมะนาว นมฮอกไกโด แล้วก็บลูเบอรี่จ้า ออมบอกว่าให้เอาเกลือ ใจไอติม นม นัวว่ะ อืม แล้วเธอมาเพิ่มความนัว เปิดโลกใหม่ อืมมะม่วงเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด มะนาวหอมมากบลูเบอรี่ หวานหอมเปรี้ยวบลูเบอรี่นะคะ
สำหรับร้านต่อไปนะคะ เจนพามาที่ The Wall ขอนแก่นค่ะ เป็นสถานที่ที่รวบรวมร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนร้านที่จะพาไปเนี่ยเป็นคาเฟ่ Vector Coffee Roaster ค่ะ ในส่วนของร้านนะคะ ก็เป็นมิวเซียมค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์โรงพิมพ์พระธรรมขันธ์โอสถค่ะ
ฉ่ำ วิปครีมดี คาราเมลดี หวานเข้มเต็มเต็มคำ รู้สึกตื่น ออกจากร้าน Vector ก็ไปร้านข้างๆเลยนะคะ ออร์แกน อาหารเพื่อสุขภาพ แต่เราก็สามารถกินให้ <laughs> เป็นอาหารธรรมดาได้ ปลายมกราแล้วก็ยังคริสต์มาสอยู่ ร้านอาหารสุขภาพ แต่เราก็สั่งโรลปอเปี๊ยะครีมชีสปูเฮ้มากับ dip อีกสองอันอีกจุกๆไปเลยค่ะพี่สาว ครีมชีสปูจุกๆ จิ้มไปเลยสองอัน จุกๆเช่นกัน
และอีกจานหนึ่งนะคะ พาสต้าพริกแห้งเบคอนที่ให้กระเทียมมาแบบจุกมากเลยค่ะ ขอเอาดอกไม้ออกไปก่อนนะคะ เส้นพาสต้าอันนี้นะจะเป็น Angel Hair ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แต่ว่านุ่มมาก ฉ่ำน้ำมันมากเธอ โอ้ my god
และร้านต่อไปนะคะ เราก็จะไปร้าน ก็ได้ก็ได้ และร้านต่อไปนะคะ เราจะไปร้านประสิทธิ์โภชนาค่ะ คืออยากไปกินนานมากแล้ว จริงๆวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กินไหม ถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวตัดคลิปนี้ออก <laughs> Anyway อะร้านเนี้ยมันได้มิชลินไกด์คือขอนแก่นมันเพิ่งเริ่มให้สองสามปีเองมั้ง แล้วเขาก็ได้ตั้งแต่แรกเลย ร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ขายแบบเด่นเรื่องเนื้อย่างและส้มตำที่แบบเด็ดดวง เปิดเก้าโมงครึ่งกินตั้งแต่เก้าโมงครึ่งได้หรอ แล้วก็ปิดบ่ายสอง แต่ว่ามันชอบหมดก่อนนะคะ ไม่ค่อยถึงหรอก เคยกินไหมร้านนี้
ไม่แน่ใจ ฟังไปฟังมาไม่เหมือนเคยกิน
คือมันเป็นร้านเก่าแก่มากเลยนะ อืม แล้วคอเคยถามป๊าป๊ามานะคะป๊าบอกว่าอ่ะก็เคยซื้ออะไรสักอย่างอะไส้กรอกมั้งกลับไปกินอยู่นี่ก็เลย เราเคยมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ ครั้งนี้จะได้กินอะไรไหมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วก็ไปลุ้นกันเลยฮะ ชาหลุบเลยนะคะทุกคน ประสิทธิ์ขึ้นว่าเปิดดีใจมาก แต่
ปิด
แต่ว่ามันเหมือนคนกำลัง maintenance เราก็ เอ่อถนนเขาก็ซ่อมมาทั้งเส้นเลยนะคะ ที่จริงก็ทั่วขอนแก่นแหละซ่อมทั้งเส้นเลย คือต่อให้ร้านเปิดก็คงจะไม่กินนะวันนี้เพราะว่าฝุ่นมันเยอะอะเราไปเปลี่ยนร้านนะคะ <laughs> Anyway ก็จะไปกินร้านดังขอนแก่นอีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Leng Yentafo ที่ไม่ได้ขายกระดูกหมู <laughs> มันเป็นแค่ชื่อร้านเฉยๆ เจนไม่ได้ชอบเย็นตาโฟอะไรมากเป็นพิเศษนะ แต่ว่าร้านนี้มันใส่เผือกทอดแล้วมันอร่อยมาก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 นะคะอาม่าเจนที่อยู่อุดรเนี่ยบางครั้งก็บอกว่าเออซื้อเผือกทอดมาให้กินหน่อยเออ มิชลินไกด์เหมือนกัน สองปี เพราะว่าเพิ่งให้มาสองปี ได้ปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยู่นี่ เผือกทอดชิ้นละห้าบาท จะกินแบบ แบบนี้เลย ก็แบบกรอบอร่อยนะคะ แต่ว่าเจนชอบเอามาใส่ในเย็นตาโฟ ได้มาแล้ว ไม่คนไม่หิวสั่งพิเศษอะค่ะ เป็นชอบกินเส้นบะหมี่ บางคนก็ว่ามันกรอบใช่ไหมสำหรับเจนนะ อาจจะเป็นเฉพาะเจนก็ได้เจว่ามันแข็ง แต่พอเอาไปแช่ในน้ำซุปนี้ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น นิ่มนอกกรอบใน อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าร้านนี้เขาขยันมากเลยนะ เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง ถึงตีสอง ไอ้ไม่ใช่เส้นบะหมี่แบบว่าหนาๆกลมๆแบบ ให้มันเข้าอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องหนาไม่ต้องใหญ่ เราสำหรับเจนนั้นผักบุ้ง เฮ้ยเจนเขาให้ก้านมาเยอะมากเลยอ่ะ รู้สึกพึงพอใจระดับสูง มาที่เปลือกทอด อืม กำลังได้ที่นุ่มข้างนอกข้างในยังกรอบอยู่ นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
หมูก๊วยปะ อืมบางคนก็แบบชอบมากเลยนะ แต่เจนเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบกิน ลูกชิ้นปลาออมุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ต้องกิน เป็นไงครับ
ใช่
อายไอายอย
เย็นตาโฟ
ชอบซุปเย็นตาโฟเนี่ย คำสุดท้าย เป็นเหรอ <laughs> เพราะเราจะกิน <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป destination สุดท้ายของเราเป็นคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่าคาเฟ่ไม่ใช่ TEMPRIS Cafe and แม่สลองครัวซอง ซึ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ แล้วก็ดังมากด้วยในด้านของ วิวค่ะ ไปดูกันว่าจะขนาดนั้นเลยหรอ ถึงแล้วร้าน Tempris แต่ว่าหน้าป้ายเขียนว่า Coffee and Brunch ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เธอมันอยู่ตรงข้ามคุณช่างภาพหลบไป มันอยู่ตรงข้ามกับวัดหนองแวงพอดีเลย ก็จะ โอ้ย ขึ้นไปชั้นสองนะฮะ ได้กาแฟแล้ว อุ้ยน่ารักมาก และนี่คือ ไฮไลท์นะคะ ของที่นี่ วิวข้างนอกที่จริงก็เปิดประตูไปถ่ายได้นะ วิวของที่นี่ พระมหาธาตุแก่นนคร ในส่วนของ อะไรนะ คาราเมลมัคคิอาโต้นั้น เจ๊สั่งอะไรอ่ะ
น่าจะ
อะไรนะ
แบบนี้
ลาเต้เหรอ มีสีมันแบบกาแฟเย็นยังไง เข้มแบบ โกโก้ป่ะ
จริง
โกโก้แน่เลย คาราเมลหวาน กาแฟจาง นมไม่ข้น แล้วก็สั่งไอ้นี้มาด้วยนะคะ เป็นช็อกโก้ ปักควินโกโก้คุกกี้ feeling แป้งเหมือนโรตีกรอบ จิบตรงที่มันเป็นมีแต่แป้งเนาะ เหมือนโรตีกรอบ แต่โรตีกรอบอร่อยกว่า เกิดเรื่องการมาคาเฟ่นี้เพราะว่า เพื่อวิวนะ ก็ถือว่า complete ใช่ปะ Anyway ก็ that's it for today นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้าเนาะดูว่าจะพาไปไหน พาไปกินอะไรนะคะทุกคนสำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ